ออกมาซื้อผักที่ตลาดนัดค่ะหญิงชอบเดินตลาดนัดค่ะ
ค่ะ
เพราะจะได้เจอกับผักถูกๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะเห็ดเผาะมานะคะ
ค่ะ
ได้ผักหวานป่ามาหญิงสวัสดีในห้องครัวนะคะ
และ นี่นะคะชะอมค่ะหญิงทำไว้เรียบร้อยแล้ว ไปขุดข่าหลังบ้านมาแล้วตะไคร้อันนี้ซื้อมาสองสามวันเราต้องรีบทำไม้นะคะ หน่อไม้ต้มเองนะคะ เดี๋ยวมาใส่ด้วยผักหวานค่ะ
แล้วเรามาทำเมนูแกงเปอะเห็ดเผาะกันค่ะ
นะคะ เดี๋ยวใส่เห็ดไปด้วยนิดนึง
มีของอยู่ในตู้เย็นบางอย่างนะคะ ข่าตะไคร้ก็ไปขุดๆเอามาจากหลังบ้านค่ะจัดการเอาข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมและพริกขี้หนูพริกจินดาแดงมาปั่นรวมๆกันก่อนเลยนะคะและเมื่อกี้ในถุงเป็นไข่ผำนะคะ
ค่ะ คะ นี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ แช่น้ำไว้แล้วก็เอาไปตำนะคะทำข้าวเบือนะ
บางคนยังไม่ทราบนะคะว่าข้าวเบือคืออะไรก็คือข้าวเหนียวนี่แหละค่ะ แช่น้ำแล้วก็เอาไปตำๆค่ะ หญิงใช้น้ำใบยะนางนะคะ
ค่ะ
ใส่เครื่องที่เราปั่นเตรียมรอไว้ พอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว
ไว้
หญิงจะใส่หน่อไม้ต้มลงไปค่ะ ตามด้วยผักต่างๆของเราลงไปเลยนะคะ ก็จะมีเห็ดเผาะค่ะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเห็ดโคนหรือเปล่าคะ เห็ดโคนเห็ดขอนแล้วแต่คนจะเรียกค่ะ และเดี๋ยวเราจะปรุงรสรอบแรกกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเลยค่ะ ตามด้วยผงชูรสลงไปนะคะ เมนูนี้ต้องถึงน้ำปลาร้ากับผงชูรสค่ะ ตามด้วยผักหวานป่าและก็ใบชะอมลงไปเลยค่ะไข่ผำอร่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
ใส่ตามลงไปค่ะ น้ำจะข้นและรสชาติอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ปลาร้ายังไม่ถึงก็ใส่ปลาร้าลงไปเพิ่มได้นะคะ ตามด้วยข้าวเบือใส่ลงไปค่ะจัดการชิมรสกันดูสักนิดนะคะ
ค่ะ
ขาดเหลืออะไรก็ปรุงเลยค่ะ หญิงขอเพิ่มน้ำปลาอีกเล็กน้อยนะคะได้ความหอมนัวคนละแบบกับน้ำปลาร้าค่ะอย่าลืมชิมรสก่อนตักเสิร์ฟใส่ชามอีกหนึ่งรอบนะคะ
คะ ค่ะ
หญิงลืมใส่ใบแมงลักค่ะ ก็ใส่ตามลงไปด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ แกงเปอะเห็ดของหญิงวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเคยกินกันไหมคะเห็ดเผาะยิ่งได้เห็ดเผาะแบบอ่อนๆนี่อร่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
บ้านใครยังไม่เคยลองหญิงแนะนำว่าหาลองซื้อมาทานกันดูนะคะ เขาจะมีความกรุบกรุบกรอบกรอบมันๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
บอกว่าแล้วใส่ไข่ผำด้วยนะ แล้วเขาจะข้นมากทุกคนแบบอื้อหือมากดูดิ ใส่ไข่ผำด้วย เนี่ยค่ะ เนี่ยแหละแกงเปอะที่รอคอยไข่เจียวเนาะไข่เจียวรวมผัก เห็ดเผาะ อือหือกรอบ ทุกคนดูนี่ เห็ดเผาะ อือหือ เดี๋ยวจะเคี้ยวให้ฟัง อืม อือหือ ไข่ น้ำพริกปลาร้าต้องกินแบบ อย่างเงี้ย
ต้องใส่ลองใส่ลองกับพริกนี้ด้วย
อืม หอมดองต้องกินคู่กับน้ำพริกปลาร้าอันนี้ อืมนี่ค่ะแบบนี้
นานๆได้กินทีค่ะเมนูนี้พอได้กินไปมื้อนี้นะคะ อร่อยแบบจุใจมากเลยช่วงนี้กำลังอินกับหอมดองค่ะ
ค่ะ
กับน้ำพริกแจ่วปลาร้านะคะ ใครเข้ามาเห็นหญิงกินข้าวก็จะเห็นเกือบทุกมื้อเลยค่ะผักดองกินแต่พอดีอร่อยดีมีประโยชน์นะคะไข่เจียววันนี้ก็เป็นไข่เจียวชะอมนะคะ
ค่ะ คะ
แล้วก็เจียวใส่หอมแดงอร่อยดีเหมือนกันนะคะแซ่บกันไปค่ะมื้อนี้
คะ
หญิงขอตัวไปกินต่อก่อนแล้วนะคะ สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายจ้า